ห้ามใครเอาออกนะ
<laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ได้ค่ะ
คุณแม่มาแล้วก็เนี่ยครับ
คือ ได้เห็นแล้วก็แบบว่า ท่านอะถ้าไม่มีอะไรที่มานั่นจะเหมือนกับปูนปั้นธรรมดา
อืม
อันนี้เป็นความเชื่อนะ
ครับ
แล้วก็ ระหว่างที่พูดเนี่ยที่ผูกเนี่ย
ขนลุกไปด้วย
ขนลุกไปด้วย เพราะเกิดปีนี้
ครับ
เกิดปีมะโรงใช่ไหมคะ
ผมก็ขนลุกด้วยตอนที่แม่พูดใช่
ใช่ไหม เพราะว่ามีความรู้สึกอะความรู้สึกถ้าเผื่อไม่มีอะไรเลย อะถ้าพูดกันเหมือนกับคนธรรมดาเนี่ยถ้าไม่ใส่เฟอร์นิเจอร์
ครับ ครับ
ก็จะไม่เพิ่มอะไรขึ้นมา ใช่ไหม สวยไหมล่ะ
ใช่นี่นะครับผม
ลองดู
ดูนะครับสวยงาม
ท่านจะ
สวยงามมากเลยครับ
ได้งามเนาะ
ครับ ครั้งแรกนะครับเนี่ยที่เห็นท่านผูกผ้า
ไม่ใช่ พี่ดีใจนะว่าเป็นคนแรกนะลูก
ครับ
อืม เห็นกันไหม
ครับ ครับ
ใช่ไหมพอมันจะมีอะไรที่ดึงดูดออกมาแบบ โอเคพี่พอใจละ
ครับ
ดีใจละ
เนี่ยนางรำ
ไปเลยไปนู้นเลย เมื่อกี้พี่บอกน้อง
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดา ให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโคพร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย มีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง สอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักกลเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่6 5นั้นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาทอนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให ทำบุญสร้างต่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
กลับแล้วนะครับ นี่นะนี่คุณแม่ มาเยี่ยมนะครับผมคุณแม่นี่นะฮะมาเยี่ยมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้
ครับผมขอบคุณครับผม
ขอให้ปังๆวิวปังๆ
ขอบคุณครับ
ค่ะ